บ่อเลี้ยงกบพี่น้อง กบกำลังใหญ่แล้วพี่น้อง เพิ่งให้อาหารเช้าไปพี่น้อง กำลังกินอาหาร เลี้ยงไว้พอได้กินพี่น้อง เลี้ยงได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ พี่น้อง อาทิตย์กว่านี่แหละ ใหญ่เร็วอยู่พี่น้อง กำลังกินอาหาร เลี้ยงไว้กินเอง พอได้ขายนำก็ขายพี่น้อง